สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบสบอยนะครับจากช่องแมงกาบี้ฟิล์มนะครับผม เอาละครับตอนนี้แมงกาบี้ก็ได้ไมค์มาแล้วนะครับตอนนี้ เราก็สามารถใช้ไมค์ลอยได้แล้วนะครับ ก็สามารถตั้งไกลๆแล้วสามารถพูดแล้ว FC ได้ยินนะครับผมโอเคครับคลิปนี้แมงกาบี้ก็จะมาตัดแต่งกิ่ง มะขามนะครับเพื่อที่จะให้มะขามเนี่ยมันแตกใบอ่อนนะครับ จะได้มีใบอ่อนไว้ให้แม่ทำกับข้าวนะครับทุกคน ครับ แล้วก็มาเริ่มจากข้างหน้าก่อนเลยนะครับนี่นะทุกคน อันนี้ก็เป็นการตัดแต่งกิ่งนะครับโดยเฉพาะนะครับก็ใช้มานานแล้วแหละมันอาจจะไม่ค่อยคมเท่าไหร่แต่ก็ค่อยๆตัดไปนะครับ นะครับค่อยๆตัดนะครับมันก็จะตัดง่ายได้อยู่ ที่มันไม่ค่อยเข้าอ่ะเราไปตัดกิ่งใหญ่เกินนะครับมันก็เลยไม่ค่อยคมนะฮะ อุ้ย โอ้ยนะยังมีมดแดงอยู่ทุกคนเดี๋ยว แมงกะบี้ขอไปใส่บูทก่อนนะครับ โอเคครับตอนนี้ผมใส่บูทมาแล้วนะครับ การมดแดงไฟเมื่อกี้มดแดงไฟนะครับมันกัด นะครับผม ก็ใช้เวลาสักพักหนึ่งนะทุกคนนะครับ อันนี้ผมก็กะความสูงเอา ก็ให้มันประมาณสักตัวเรานี่แหละ นะครับไม่สูงเกินกว่าตัวเรา เพราะว่าจะได้เด็ดง่ายๆครับ เนี่ยถ้าต้นอย่างเงี้ยถ้าเราปล่อยให้สูงนะมันกลายเป็นต้นโตเลยนะทุกคน นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องคอยตัดแต่งกิ่งบ่อยๆจริงๆมะขามอ่ะก็ ถ้าเอาไว้ต้นโตก็กินฝักได้นะครับ แต่ตรงข้างหน้าเนี่ยเราเอาไว้เก็บใบอ่อนเนาะ เดี๋ยวต้นโตก็ข้างในมีครับ ต้นข้างในมี มันมีมะขามเยอะครับมะขามแล้วก็กระถินป่า ยิ่งหน้าฝนมันโตเร็วนะทุกอย่างนะโตเร็วหมดเลยหน้าฝน หญ้าก็โต เหมือนชะอมแหละเราต้องตัดแต่งกิ่งนะครับทุกคน ถ้าไม่ตัดแต่งกิ่งมันยาวนะครับมันเลื้อยไปเรื่อยนะครับชะอมน่ะ สงสัยต้องซื้อใหม่สักอันหนึ่งเพราะว่าอันนี้มันก็เริ่มไม่ค่อยคมแล้วนะครับ แต่ก็พอตัดได้นะครับ เนี่ยต้องตัดออกอย่างนี้นะครับ เอาระดับที่ มันพอดีกับเรานะฮะไม่สูงเกินไป เดี๋ยวผักหวานก็ต้องตัดแต่งกิ่งเหมือนกันเพื่อให้ยอดใหม่มันออกมานะฮะ เนี่ยเห็นไหม ของทุกอย่างมันต้องคอยดูแลนะทุกคนนะครับ เนี่ยถ้าเราปล่อยนะมันก็กลายเป็นต้นแบบว่าต้นโตไปเลยนะครับ พอต้นโตปุ๊บก็ มันสูงครับเอายาก แล้วมันไม่ค่อยแตกใบอ่อนนะครับ ค่อยๆค่อยๆตัดกึบกึบกึบเนี่ยครับ ก็ต้องใช้เวลานะครับกว่ามันจะแตกมาใหม่นะทุกคนนะ ไม่ใช่ว่าตัดแต่มะขามอะ แตกช้ากว่ากระถินนะครับผมเคยลองแล้ว ตัดกระถินก่อนกระถินแตกยอดก่อนครับเป็นอาทิตย์เลยฮะแต่มะขามน่ะ2 อาทิตย์ได้มั้ง ช้ากว่ากระถินอีก แต่ถ้ามันแตกก็โอเคนะ ครับ ตรงนี้ก็จะมีทั้ง ตรงนี้มีกระถินมะขามแล้วก็ผักหวาน นะครับผักหวานป่าจริงๆต้นมันแก่แล้วนะอยากได้พันธุ์ ที่ตอนกิ่งเอามาปลูกเอาไว้นะครับทิ้งไว้ในป่านี่แหละให้มันขึ้น ให้มันมียอดของมัน กลัวว่าต้นเนี้ยมันจะแก่ต้นแล้วมันก็จะยืนต้นตายแล้วมันก็จะไม่มีผักหวานไว้กินนะครับ เพราะว่าผักหวานต้นเนี้ย เกิดก่อนผมนะครับ ปกติเราจะเห็นต้นผักหวานต้นไม่สูงนะครับอันนี้ต้นสูงนะ เพราะว่าอายุมันเยอะนะครับ เนี่ยทุกคนเราตัดแต่งกิ่งปุ๊บนะฮะ มันก็จะเริ่มดูสะอาดขึ้นนะครับดูโล่งขึ้นนะครับ แต่ต้องใจเย็นๆนะครับอย่าใจร้อน บางคนใจร้อนเอามีดหวดๆเลยนะครับแต่มะขามเหนียวนะฮะ แนะนำว่า กรรไกรดีสุด จริงนะ เหนียวแค่ไหนก็ขาด ผมลองแล้วมีดหวดอะลองหวดก็บางทีก็ไม่ค่อยขาดต้องฟันหลายรอบ แล้วก็ไม่สวยด้วยครับแต่แต่งกิ่งสวยกว่า เนี่ยเดี๋ยวมันแตกมาใหม่เดี๋ยวมันก็ คืมเองแหละครับ จริงๆพวกมะขามเนี่ยเป็น ตระกูลที่ตายยากนะต่อให้โค่นต้นเนี่ย หรือเผาตอเนี่ยมันก็ยังแตกกิ่งขึ้นมาใหม่ เป็นไงครับทุกคน เริ่มดีขึ้นนะ เลาะไปเรื่อยๆครับ ไอ้ตรงที่เราตัดนั่นแหละครับมันจะแตกยอดขึ้นมาใหม่ แตกตามข้อนะครับ บางทีมันก็แตกขึ้นมาจุดใหม่ครับ นี่ครับ เมื่อเช้านอนเพลินเลยโอ้โหตื่นสายเลย นะครับแต่เราจะนอนอย่างนี้ทุกวันได้ไหมไม่ได้นะเพราะว่า พอตื่นสายปุ๊บ เวลามันจะหมดวันครับ คือผมจะต้องตื่นเช้านะทุกคนนะจะต้องตั้งนาฬิกาปลุกใหม่ต้องตื่นให้เช้า นะครับ เพราะว่าตื่นมาจะได้มีเวลา ไปถ่ายทำคลิปนะครับ วันหนึ่งก็จะได้หลายคลิปหน่อยนะครับอันนี้มันน้อยเนี่ยผมถ่ายมา วันหนึ่ง2คลิปเองเนี่ยตัวเนี้ยนะครับซึ่งน้อยมาก ซึ่งเป็นอย่างนี้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวยอดเงินไม่กระเตื้องนะฮะ บางทีก็ต้อง ขี่รถไปหาถ่ายคลิปนะทุกคนนะ ตอนนี้ด้านหลังนะครับก็พระอาทิตย์ตกดินไปแล้วนะครับทุกคน นี่ครับเรากองเอาไว้ครับ นี่ครับผมตัดไปตัดมาครับก็เกลี้ยงต้นแล้วนะครับเห็นไหม ไม่ต้องไปเสียดายนะครับเดี๋ยวมันก็แตกใหม่ แตกใหม่คราวนี้ก็เขียวเต็มเลยใบอ่อน เนี่ยตอนนี้ก็เสร็จไปหนึ่งต้นแล้วนะครับทุกคน ก็ต้นที่สองอยู่ข้างกันนะครับ นี่ต้นที่สาม ก็เอาทีละต้นเนาะนะครับ นี่ครับทุกคน เราตัดแบบนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวมันแตกขึ้นมาใหม่ แป๊บเดียวแหละนะครับช่วงเวลาที่ มันผ่านไปอ่ะมันจะเร็ว เห็นไหมครับ เดี๋ยวมันก็แตกมาใหม่อย่าไปเสียดาย นะครับเรียบร้อย โอเค เอาละครับเราก็มาถึงต้นที่สองกันนะครับทุกคน นี่คือต้นที่สองแล้วนะครับ เนี่ยต้องดูน็อตนะครับบางทีมันหลวมต้องขันเข้านะฮะ โอเค อ้าว สักครู่นะครับ อ๋อไอตัวนี้ด้วยนะครับมีตัวนี้ด้วย อ่ะ นี่แหละครับตัดใช้งานมันก็เป็นอย่างนี้แหละบางที มันตัดกิ่งใหญ่มากไม่ค่อยอยากตัดแล้วมันจะเป็นอย่างเงี้ย ต้องตัดกิ่งที่แบบมันไม่ใหญ่มากนะครับ เอาเท่าที่กรรไกรมันจะหนีบได้นะ กิ่งเท่านิ้วก้อยผมก็ยังถือว่าใหญ่เลยนะเนี่ย แต่ต้องค่อยๆตัดนะครับ ถ้ากรรไกรใหม่ที่ซื้อมาเลยมันจะคมมากเลยนะ มันจะตัดกึบกึบกึบตัดแบบรัวได้เลยนะครับอันนี้รัวไม่ได้เลย เพราะว่ามัน ผมตัดมาเยอะ แล้วมันเกิดอาการหลวม เบ้ามันหลวมนะครับ ต้องคอยดูตลอด สงสัยพรุ่งนี้ต้องตัดแต่งกิ่งผักหวานเนาะมันจะได้มียอดเร็วๆนะครับทุกคน นี่ผมก็จะตัดทั้งมะขามแล้วก็ผักหวานนะครับ เนี่ยเราตัดมะขามนะเราได้กลิ่นมะขามเลยนะกลิ่นมันจะเป็นแบบเป็นเอกลักษณ์นะครับ ทั้งกิ่งทั้งใบทั้งฝักมันก็กลิ่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวตอนที่แตกใบอ่อนจะถ่ายให้ดูนะครับมันจะแตกเต็มต้นเลยแหละนะครับ อันนี้กิ่งย่อยเยอะมากเลยครับ กิ่งแบบเล็กๆนะฮะ บางทีกิ่งเล็กๆมันอาจจะไม่ค่อยขาดเพราะกรรไกรที่อย่างที่บอกมันตัดมันเยอะ วันนี้จะได้กี่ต้นเนาะเพราะว่าจะมืดแล้วเนาะทุกคน สัก3ต้นก็ยังดีใช่ไหม นะ3ต้นก่อนมืดทุกคน ตอนนี้กำลังจะมืดนะ เร่งมือหน่อย กิ่งย่อยเยอะมากนะครับ ตรงนี้ ต้องตัดนะครับ กิ่งย่อย มันจะได้แตกมาใหม่ๆได้ มันมีหลายจุดนะครับมะขามอ่ะ ฝั่งนู้นก็มีแต่ตัวนี้คือป่ามันรกอยู่ ถ้าผมถางออกก็จะเห็นนะครับ เดี๋ยวจะแพนกล้องลงหน่อยนะครับFC ก็จะได้เห็นนะครับ ที่มันอยู่ข้างล่างนะครับ ต้นนี้ข้างล่างแตกเยอะมาก เนี่ยถ้าเราตื่นตอนเช้านะครับเราจะมีเวลาถ่ายคลิปหรือทำงานได้เยอะนะ แต่อันนี้ก็ไม่ว่ากันเนาะเพราะว่าอากาศมันก็เย็นด้วยแล้วผมก็ เหนื่อยจากการเดินทางหลายวันก็ถือว่าเป็นการพักผ่อนแบบ ให้เพียงพอนะครับตอนนี้ขมเพียงพอแล้วแหละ ต้องฝึกตื่นเช้าครับไม่งั้นอย่างที่ผมบอกแหละ ตื่นสายมัน หมดเวลาทำกิน มืดมาก็ยุงอีกนะครับ โอเคต้องใส่ได้แค่2ต้นครับ มันมืดแล้ว ครับตอนนี้แมงกะบี้ก็ตัดแต่งกิ่งมะขามเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เราก็จะรอให้มันแตก ยอดอ่อนมาใหม่ นะครับ ทุกคน นะครับ เดี๋ยวรอให้มันแตกมาใหม่นะครับ มันก็จะมียอดที่ สวยๆ นะครับ แล้วก็ ทำกับข้าวได้เลย เด็ด เราทำกับข้าวได้เลยนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ